ถึงเวลามันก็จะเป็นของเราเอง เออ ใช่
Nice assisting.
ผมนอนแล้วฝันดีค่ะโนชิ
รวมตัว
ฝันดีค่ะฝันดีเจอกันนะดูแลตัวตัวเองด้วยนะดูแลสุขภาพด้วยเด้อ
เตรียมพร้อมและเชื่อมั่นในตัวเอง
ยิงปืนจิ้วจิ้ว ระวังเด้อ
ปัง เอาลูกกระสุนฉันไปกิน
ปัง
ลุยเลย
ช่องฉันอนาคตอาจจะแบบเป็นช่องพากย์เสียงแล้วก็ แคสเกมแล้วแหละถ้าถ้าถ้างานยุ่งจริงนะแต่ก็จะพยายามมาเอ้ยไม่เอาแล้วไม่พูดคำนี้ดีกว่า
ไหนมาลองเป็นเป้าให้ฉันสิ
เดี๋ยวทุกคนคงเสียใจเล่นด้วยรีห้องด้วยนะอ๋อได้เลยเดี๋ยวรีห้องให้นะตาหน้า พอดีว่าวันนี้คนมันน้อยไงก็เลยไม่ค่อยได้รีห้อง ก็แบบรีแล้วไม่มีคนเข้ามาเล่นละ เลยไม่กล้ารี
ล็อกเป้าหมาย
ตุ้ม ไหมห้าวมากเหรอมาตูตั้งนานเพิ่งจะกดไลค์ให้
An ally has been defeated.
ไม่ว่ากันนะคะอ๋อไม่ไม่ไม่ว่าไม่ว่าอุ้ยยังกด
มีปืนแต่ไม่มีความกล้า มันก็เท่านั้น
ยังจำได้ว่าต้องกดไลค์ให้ก็ดีใจจะแย่ละเธอ ขอบคุณนะ Thank you so much จับมันมาน้องไม้ป่า จับมันมาเลย ไว้มันมาแล้ว
ฉันนี่แหละที่สุด
อู้ อุ้ย
An ally has been defeated. An ally has been defeated.
อะไร อะไร เฮ้ยเดี๋ยวเซียนะไม่ได้เล่นนานมากอย่าเล่นเวอร์ อ่านอ่านภาษาลาวไม่ออกค่ะเอ้ยภาษาพม่าหรือเปล่า
Dragon has been defeated.
อ่านไม่ออกมิงกะลาบา ฮัลโหลมิงกะลาบา อ่านไม่ออกอ่านไม่ออก
เตรียมพร้อมและเชื่อมั่นในตัวเอง
โสดโสดทุกวันเนาะเธออะมีวันไหนไม่โสดบ้าง ไหนบอกฉันที ไว้ลิงลิงกุ้งกิ้ง
ศัตรูเลนมังกรกลับมาแล้ว
Enemy ultimate.
ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
ได้อยู่ได้อยู่ โอ้โห อุ้ย
มันจบแล้ว
An enemy has been defeated.
ลุยเลย
อ่านิดนึง
An ally has been defeated.
อ่ะ โอเค
Enemy double kill. Double kill.
ใช่รักนะอ๋อ <laughs> รักเหมือนกันค่ะรักเหมือนกัน ขอบคุณค่ะ
An ally has been defeated.
ขึ้นลำปลดเซฟ
รักเหมือนกัน
ป้อมเลน Dark ของเราถูกโจมตี
ระวังนะ โอ้ my god นี่ มาแล้วค่ะมาแล้วค่ะ
โจมตี Dark Slayer
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
ปัง ไหนมาลองเป็นเป้าให้ฉันสิ
อุ้ยน่ากินมากค่ะคุณพี่
กิล ultimate ยังไม่พร้อม
คุณพี่ โอเค
You have been defeated.
เฮ้ยมันน่ากินมาก
ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
ได้ปะ เอ้ยทำไมฉันเป็นคนเข้าให้อ่ะงงอ่ะ
An enemy has been defeated.
งงมากเลยห้าวเกิน
Nice assist.
รักมากนานนานรัก
Your tower has been destroyed.
นะ รักนานเลยเลย
ขึ้นลำปลดเซฟ
รักรักเหมือนกันรักนานๆค่ะ ลูกรัก จี เอ็ม แต่ จี เอ็ม เขาไม่รักอะดิ ช็อก เขาไม่รักฉันเลย ไม่น่าจะมีใครโสดสู้ผมได้แล้วนะนี่ยี่สิบเจ็ดแล้วยังไม่มีแฟน
ฉันนี่แหละแม่นที่สุด
เฮ้ยเธอฉันก็ยังไม่มีเหอะ ฉันหนักกว่านี้อีก ให้หนักกว่านี้อีก
An ally has been defeated.
ว้ายช่วยด้วย ช่วยด้วยค่ะ ขอบคุณค่ะ
ปัง
行きなさい、私のベイビー。
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
ต้อง อย่าขยับ
An enemy has been defeated. Your tower has been destroyed. An ally has been defeated.
ว้าย ลิงมา ช่วยหนูด้วย
An ally has been defeated.
แป๊บนึงนะ
ลุยเลย
ตอนนี้หนักฉันยังไม่แรงพอ
ปัง
แป๊บนึงนะเดี๋ยวฉันสู้ให้ดูแป๊บนึง
An ally has been defeated.
รักจริงนะเบบี รักจริงค่ะรักจริง เบบี
เอาลูกกระสุนฉันไปกินปัง
ระวังเด้อกลับก่อนนะ กลับก่อนกลับก่อน มาไทยก็ดูแลตัวเองด้วยนะคุณหมีคุณหมีทำงานที่ไหนเอ่ย ใช่แต่สำหรับคน
ไหนมาลองเป็นเป้าให้ฉันสิ
ชนเผ่าผมแล้วยี่สิบเจ็ดเนี่ยแก่แล้วนะสำหรับชหรอ
ป้อมเลน Dark ของเราถูกโจมตี
ไม่หรอกมั้ง
Your tower has been destroyed.
ดูฉันสิฉันฉันยังชิลขนาดนี้เลยไม่รีบอะไรเลย สบายสบาย
ฉันนี่แหละแม่นที่สุด
An enemy has been defeated.
อ๋อ ได้อยู่ เดี๋ยวเดี๋ยวอะไรนะโชคชะตามามาถึงก็ก็เป็นของเราเองแบบยังไงอะต้องพูดว่ายังไงวะ ถึงเวลามันก็จะเป็นของเราเองเออใช่
An enemy has been defeated.
โอ๊ย ไอลิง
You have been defeated.
โดนลิง
An ally has been defeated.
ทุบ ตัวละ เออตานี้อ่ะอ่าฉันไม่มีคิวเลย ทำไงดีอ่ะ
Enemy ultimate.
อันนี้ไม่มีคิวเลยอ่ะ ทำงานที่โรงงานใกล้จังหวัดสระบุรีอ๋อโอ้ยใกล้จากฉันมากฉันอยู่มาเอ้ยฉันอยู่กรุงเทพอ่ะ
เราเกิดมาเพื่ออยู่รอด
เราเราคงไม่
An ally has been defeated.
ได้ เจอกันแล้วแหละ เราคงไม่ได้เจอกันเลย
Tower has been destroyed.
อุ้ย
มันจบแล้ว
น่าอยู่
Ultimate. Double kill.
Double kill แป๊บนึงนะฉันกำลังเริ่มละ ฉันกำลังเริ่มมาแล้วทุกคน
โจมตีบ้านศัตรูเลย
รอแป๊บหนึ่ง
ระวังพุ่มไม้ด้วย
อ่าฉันเริ่มละฉันเริ่มละค่ะทุกคน ฉันเริ่มละอุ๊ยเดี๋ยวเซียน
โจมตี
An enemy has been defeated.
เอ้า อ๋อ พูดได้นี่หว่า
Dragon and Slayer have evolved.
ฉันเริ่มแล้วค่ะ คุณพี่
super creep ถูกส่งออกไปแล้ว
Your team has destroyed a tower. An enemy has been defeated.
ได้ จ้า ว้ายไม่ไม่ไม่ ไม่อย่าทำหนูเลยอย่าทำหนู
An ally has been defeated.
อุ๊ย
You have been defeated.
ลมมันแรงอ่ะมันตีฉันป๊อปแป๊บป๊อปแป๊บเลย ลมเล่นดีจังน้องไม้ป่าเล่นอยู่
An enemy has been defeated.
แต่ตรงข้ามลมก็เล่นดีนะเธอมันตีฉันป๊อปแป๊บป๊อปแป๊บแป๊บป๊ออยู่นั่นแหละ รำคาญอ่ะ ยกแล้วยกอีก สู้ๆนะเอ้ยชาเขียว
An enemy has been defeated.
สวัสดีค่ะ
An ally has been defeated.
มาแล้วอ้าว
Enemy double kill.
ระวัง Dark Slayer ให้ที
<laughs> สวัสดีค่ะสวัสดีทุกคนด้วยนะ น่าเบื่อ เบื่อยีโรมันถึกก็ถึก
ลุยเลย Dark Slayer has been defeated.
สวัสดีครับสวัสดีค่ะคุณ
ปืนแต่ไม่มีความกล้ามันก็เท่านั้นแหละ
คุณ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 ยีดิเหรอสวัสดีค่ะคุณยีดิ <laughs> ไม่รู้ถูกหรือเปล่า
ศัตรูเรียก Dark Slayer ออกมาแล้ว
เฮ้ย ดูมันดิ ดูมัน หน้าลำใหญ่มาก เล่นด้วยได้ไหมได้สิ เดี๋ยวเราตาหน้านะเดี๋ยวรีห้องให้
เอาลูกกระสุนฉันไปกิน
รอแป๊บหนึ่งเดี๋ยวขอจบตานี้ก่อนนะ
ปัง
เนี่ยเนี่ยเนี่ยอยากจะฆ่ามันมาก รอก่อนนะ รอก่อน เดี๋ยวได้เจอแน่
ล็อกเป้าหมาย
เอ้ยเอ้ยมันมันอ้อมหลัง
ป้อมเรากำลังถูกโจมตี ป้อมเรากำลังถูก
An ally has been defeated.
โจมตี
An ally has been defeated. Your tower has been destroyed.
โอ้ย
Enemy double kill.
เอาตุยสักที
Enemy triple kill. An enemy has been defeated.
ทำไงอ่ะทำไมมันน่ากลัวอย่างนี้อ่ะ กี่เหตุผลที่ยังโสดเพราะว่าโดน โดน
Your tower has been destroyed.
หก อ๋อหกอกอกหักอ๋ออกหักมาบ่อยด้วยแหละ ไม่เป็นไรหรอก ถึงเวลาโชคชะตามันมา
ป้อมในของเราถูกโจมตี
อยากจะอยากจะปิดกั้นมันก็ได้ไม่อยู่อ่ะบอกเลย เดี๋ยวก็มีไม่ต้องรีบ
ป้อมในของเรา
Has been destroyed.
ถูกโจมตี
เดี๋ยวก็มี เดี๋ยวก็มี
An ally has been defeated.
ขึ้น
Shut down.
เดี๋ยวก็มีนะจ๊ะ ดูฉันสิฉันยังไม่รีบเลย ชิลมากชีวิต ฉันใช้ชีวิตแบบชิล
ล็อกเป้าหมาย
ระวังพุ่มไม้ด้วย
ปัง
ๆระวังนะ
ฉันนี่แหละแม่นที่สุด
ฉันก่อน เมื่อไรจะเกิดอ่ะ เมื่อไรฉันจะเกิด เอาไม่มีเลทอีกละ
ไหนมาลองเป็นเป้าให้ฉันสิ
โดนแย่ง บ่อยมาก ทำไงดี ทำไงดี เอ้ยเอ้ยเยอะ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  ว้าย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 
An enemy has been defeated.
มินี่มาช่วยแล้ว ฉันมาแล้วค่ะ เฮ้ย แรงมาก คุณพี่ มีแต่แทงนี่แหละที่ฉันสู้ไม่ได้ ตีโคตรแรงเลยเมื่อกี้ ไปละ โอเมนดัน ล่างอยู่อ่ะ
Your team has destroyed a tower.
ลิงน่าจะลงล่างเด้อ นับโม
ช่วยดู
ไลฟ์ถึงตอนไหนครับ
โอเมน
น่าจะถึงสามทุ่มค่ะ
มีปืนแต่ไม่มีความกล้า มันก็เท่านั้น
ไหว อุ้ยแรงอยู่นะ โอ้ ว้าย
You have been defeated. Enemy onslaught.
ฉันเกลียดอีลิง อ่ะ
Your team has destroyed a tower.
บ้า
โจมตี
กลับบ้าน
เหตุโจมตี ป้อมในของเราถูกโจมตี
แต่ว่าถ้าเป็นป้อมเม
Your team has destroyed a tower.
โมบายแทง เขาน่าจะไป
Your tower has been destroyed.
ตั้งแต่โอ้จริง เกมของอันนี้นี่มันบางมากเลยอะ
Ultimate. An enemy has been defeated.
หมายถึงว่า มัน
Shut down.
บ้านของเรากำลังถูกโจมตี
ป้อมตีไม่ค่อยแรง
Double kill.
โจมตี
บ้าน
บูคอง
บ้านค่ะบ้าน ไม่ได้นะฉันเกิดละดึงมันมาดึงมันมาย้ายมันกลับ
เราเกิดมาเพื่ออยู่รอด
ดึงมันมาเลย
เรียวมะ
แกบ้าไม่ทัน
skill ultimate ยังไม่พร้อม
ฉันเบื่อยีแทงมันอะ
ปังลุยเลยปังเอาลูกกระสุนฉันไปกิน
น้องเรามาเราอ่ะเอาเอาอะไรดีอ่ะโอ้ my god นี่เอาป้อมบอเอา Dark Slayer มาแล้วมาแล้ว
ลุยเลย
ว้ายยีเหรอเอายีเลยเหรอพี่ไม่ทันนะเราจะตุยกันหมดไม่ไปดีไหมไม่ไปดีไหมคะ
ถอย ถอย
Enemy has been defeated. Enemy bloodbath.
ว้าย ฮะบอกว่าไม่ไปไง
Enemy double kill.
เอ อ
Enemy onslaught.
บอกว่าไม่ไปไง
โจมตีบ้านศัตรูเลย
เออไม่ไปกันเลยฉันโดนสอนไม่รอดแล้วเอาใหม่เสียเสียงคำว่าบ้านของแซมมี่เหมือนจะหายนะอ่ะอ้าวโซเฟียดีจ้าสวัสดีค่ะเป็นไงบ้างสบายดีไหมเออฉันจะร้องไห้ไม่เป็นไรถ้าป้อมใหญ่เราไม่แตะเราก็ยังจะสู้ได้อยู่เนาะ
ขึ้นลำปลดเซฟ
เขาโฟกัสฉันบ่อยมากเลยอ่ะฉันต้องระมัดระวังเวอร์ทำไมส่วนฉันก็นิสัยคอฮาวด้วยทำไงดีวะ
Infinite Slayer has appeared. Prepare for the final battle. ปัง
นี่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 
ไหนมาลองเป็นเป้าของฉัน
An enemy has been defeated.
เออเออได้ตัวหนึ่ง
Enemy bloodbath.
รวมตัว
ได้ใครวะยากอ่ะเราต้อง
ถอย
แทงมันกันดีอ่ะ
กลับไปกันบ้านก่อน
อุ้ย
Infinite Slayer has been defeated.
ว้ามันได้ Dark Slayer ยากว่ะยาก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 ไปหมดเลยโอเคนะ
ปัง
ข้างล่างอ้าวอย่าโอเมนตุย
Enemy dominating.
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้กลับบ้านไม่ไปละไป
เตรียมพร้อมและเชื่อมั่นใน
An ally has been defeated.
กลับไปกันบ้านก่อน บ้านของเรากำลังถูกโจมตี
มันจบแล้ว
โอ้ยเออทำไงดีอ่ะเฮ้ยจะว่าข้างบน
กลับไปกันบ้านก่อน
หนึ่งนะ
ป้อมในของเราถูกโจมตี ป้อมฝ่ายเราแตกหมดแล้ว super creep จะถูก ปล่อยไปยังเลน
Your tower has been destroyed.
กลาง
ไว้อ่า
An ally has been defeated. Enemy
<laughs>
บ้านของเรากำลังถูกโจมตี
legendary.
อย่าลืมรีห้องนาได้ค่ะได้ไม่ลืม <laughs> ไม่ได้เออ